กลุ่มหัวรุนแรงที่มีชื่อว่าอันซาร์เยรูซาเล็ม เผยแพร่คลิปวิดีโอขณะที่อดีตเจ้าหน้าที่กองทัพอียิปต์คนหนึ่ง ก่อเหตุระเบิดรถยนต์ฆ่าตัวตาย พุ่งเป้าลอบสังหารนายโมฮัมเหม็ด อิบราฮิม รัฐมนตรีมหาดไทยของอียิปต์เมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยจากภาพจะเห็นรถสีขาว ซึ่งเป็นรถของมือระเบิด ได้ขับเข้าไปใกล้บ้านพักของนายอิบราฮิม ก่อนที่จะปลดชนวนและเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน บาดเจ็บกว่า ยี่สิบ คน แต่ไม่สามารถสังหารนายอิบราฮิมได้สำเร็จ จากการสืบสวนของกองทัพอียิปต์พบว่ามือระเบิดเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของกองทัพ ซึ่งถูกให้ออกจากราชการเมื่อกว่า สิบ ปีก่อน เนื่องจากมีแนวคิดสุดโต่ง หลังจากนั้นเขาจึงเดินทางไปยังอัฟกานิสถาน และได้เข้าร่วมกับกลุ่มหัวรุนแรงในอิรักและซีเรีย ก่อนจะเดินทางกลับไปยังอียิปต์